กิจกรรม ยามกุหลาบบานอีกครา นักเรียนอัจฉริยะของสถาบันซูเมรุที่ สองร้อย ปีจะมีสักครั้งหนึ่ง อย่างลิซ่าได้กลับมาที่ซูเมรุแล้วครับ มาพร้อมกับ skin สวยๆ ของเขาเองเลยครับ กิจกรรมขายตัวละคร แลกรับ สี่ร้อยยี่สิบ Primogems ทำยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันครับผมกับนี่เลย ยามกุหลาบบานอีกคราครับผม กิจกรรมนี้จะมีระยะเวลาทั้งหมด สิบสาม วันด้วยกันนะครับผม และเพื่อนๆจะต้องมี rank ประจนภัยเกิน ยี่สิบ สำเร็จ quest เทพเจ้าเนาะ และ quest ระดับตำนานที่เขากำหนดนะครับผมถึงจะทำ quest นี้ได้นะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมกิจกรรมการใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact นะครับ อย่าลืมไปเติมกับร้านนี้เลย RICHMAN SHOP ครับ ร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใคร ถูกสะดวกไว้ใจได้ครับ สามารถเติมผ่าน ยู ไอ ดี ได้ด้วย ไอ ดี ของเพื่อนจะปลอดภัยแน่นอนครับ ลิงก์อยู่ทางด้านล่างคลิปครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ กลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับ โดยในตอนเริ่มต้นเนี่ยให้เพื่อนๆกดไปยัง quest ได้เลยครับ quest เนี่ยก็จะนำพาเพื่อนๆมาที่ซูเมรุครับ ในตอนเริ่มต้นของ quest นะครับ เราก็มาคุยกับคุณเอฟเฟนดินะครับผม ซึ่งเป็นคนที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับภารกิจของชาวเมืองนั่นเอง เราก็มาของานทำครับ ของานที่มีแบบค่าตอบแทนสูงๆหน่อยได้ไหม แต่ปรากฏว่าดูเหมือนจะไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่แต่มีอยู่งานหนึ่งครับจากคุณกาโฟ เขาทำงานวิจัยเกี่ยวกับกระแสพลังผิดปกติใน dungeon อยู่ครับผม และเขาเนี่ยต้องการเกณฑ์อาสาสมัครไปเยอะๆเลย โดยจะต้องเป็นอาสาสมัครเนี่ยที่มีความสามารถในการใช้อาวุธ แล้วก็เข้าใจพลังงานธาตุด้วยครับ ซึ่งคุณเอฟเฟนดีเนี่ยก็บอกเราว่าให้ไปติดต่อกาโฟได้เลย ซึ่งคุณกาโฟเนี่ยก็กำลังอยู่ที่คาเฟ่ปัสป้านะครับ ดูเหมือนว่าคุณกาโฟเนี่ยเขาจะไปรีบรับรองแขกใครสักคนหนึ่งครับ พอเรามาถึงที่ร้านกาแฟร้านนี้นะครับผม ก็ได้ยินคุณกาโฟเนี่ยคุยอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งครับ นั่นก็คือลิซ่านั่นเองครับผม ลิซ่าที่มาในชุดของซูเมรุด้วยนะครับผม ต้องบอกเลยว่าชุดสวยมากๆจริงๆทุกคน เขาก็เริ่มถามลิซ่าก่อนเลยว่าลิซ่าเป็นยังไงกาแฟที่นี่ยังถูกปากอยู่ไหมอะไรแบบนี้ครับ ลิซ่าเนี่ยก็เรียกคุณกาโฟว่ารุ่นพี่นะครับผม ก็บอกรุ่นพี่มีอะไรอยากจะพูดก็พูดมาได้เลย คุณกาโฟเนี่ยเขาก็บอกลิซ่าครับว่าตั้งแต่ลิซ่าจากไปจากซูเมรุเนี่ยเขาก็ขาดกำลังวิจัยไปเยอะเลย ถ้าลิซ่ายังอยู่เนี่ยก็จะได้ตำแหน่งใหญ่โตไปแล้วนะครับผม มีโครงการใหญ่รอรับเต็มไปหมดเลย แต่ลิซ่าเนี่ยก็ยืนการปฏิเสธครับ แล้วก็บอกว่าอาจารย์ไซรัสเนี่ยก็น่าจะรู้ดีนะว่าทำไมเนี่ยเขาถึงอยู่ที่คณะเนี่ยเพียงแค่สองปีแล้วก็ลาออกครับ ซึ่งภาควิชาที่ลิซ่าเรียนกับคุณกาโฟตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นวิชาเกี่ยวกับภาควิชาทฤษฎีธาตุครับผม ซึ่งในฉากนี้เนี่ยลิซ่าเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นเราแล้วครับว่ามาแอบยืนฟังอยู่เนาะ เราก็เลยเข้าไปทักทายครับ แล้วเราก็มาบอกคุณกาโฟว่า เราเป็นอาสาสมัครนะจะมาสมัครตัวของการวิจัยเกี่ยวกับ dungeon พลังงานผิดปกติลิซ่าก็แอบเป็นกังวลครับว่าเอ้ยนั่นมันอันตรายไม่ใช่หรอเราก็เลยบอกว่าเอ้ยเรายินดีทำนะครับผมเพราะว่าเราอยากได้เงินน่ะเนาะงานจะยากขนาดไหนเนี่ยเราพร้อมสู้มากๆคุณกาโฟก็บอกว่าเออเออเรื่องเกี่ยวกับ dungeon เนี่ยไว้ก่อนขอมาโน้มน้าวลิซ่าก่อนลิซ่าก็เลยตัดบทเลยครับก็เลยบอกว่าไม่ต้องพูดถึงเกี่ยวกับการโน้มน้าวใดๆแล้วนะครับเขาเนี่ยไม่กลับมาที่ซูเมรุแน่นอนตั้งแต่เขาตัดสินใจตอนนั้นที่ออกไปเนี่ยเขาก็ไม่คิดจะกลับมาอีกเลยคุณกาโฟเนี่ยก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเลิกตือก็ได้เดี๋ยวจะดูเป็นการเสียมารยาทเกินไปนะครับงั้นไว้เจอกันในงานคืนสู่เหย้าอีก สองสาม วันถัดไปส่วนเราเนี่ยให้ไปหาที่ dungeon นอกเมืองนะครับแล้วก็อวยพรลิซ่าเนี่ยขอให้ลิซ่าเนี่ยใช้ชีวิตที่มอนสเตดเนี่ยอย่างมีความสุขนะครับผม หลังจากที่คุณกาโฟออกไปนะครับผมลิซ่าเนี่ยด้วยความที่เราไม่ได้เจอกันนานเนาะก็ไปนั่งคุยกันสักหน่อยครับเราก็เริ่มถามก่อนเลยว่าทำไมลิซ่าถึงมาอยู่ที่ซูเมรุได้ล่ะลิซ่าก็บอกว่าเป็นช่วงวันหยุดของเขาจีนเนี่ยให้วันหยุดยาวมาครับแล้วก็ให้เงินมาด้วยเขาก็เลยคิดว่าเออมาซูเมรุสักหน่อยครับผมเราก็เลยถามลิซ่าเลยว่าลิซ่าทำไมถึงไม่อยู่ที่ซูเมรุครับทำไมถึงไปเลือกไปอยู่ที่มอนสเตดลิซ่าก็เลยเล่าเบื้องหลังตรงนี้ให้เราฟังครับว่าโดยหลักๆเลยที่เขาไม่เลือกที่จะอยู่ที่นี่นะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยหลักความคิดไม่ตรงกันครับคืออาจารย์ของลิซ่านะครับที่ชื่อว่าอาจารย์ไซรัสเนี่ยได้มอบหมายงานเต็มไปหมดเลยให้กับลิซ่าครับแล้วงานส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการเล่นเกี่ยวกับความรู้ที่เหนือสติปัญญาของมนุษย์ครับซึ่งงานพวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะล้มเหลวไปหมดเลยครับลิซ่ารู้สึกว่างานพวกนี้มันบ้าบิ่นเกินไปเขาก็เลยไม่อยากทำต่อครับพอมาเทียบกับงานปัจจุบันของลิซ่าตอนนี้แล้วตื่นสายๆมาจิบชาไปวันๆมันสบายกว่าเยอะเลยก็เลยเลือกที่จะไปอยู่ที่มอนสเตดครับเบื้องหลังความบ้าบิ่นของงานวิจัยเนี่ยลิซ่าเล่าไว้เพียงเท่านี้นะครับผมลิซ่าก็ยังได้กล่าวต่อครับว่าเขายังไม่ไปเยี่ยมเด็กคนนั้นเลยที่หมู่บ้านกันทวาซึ่งในฉากนี้ก็น่าจะเป็นคอนเล่นั่นเองครับผมแล้วลิซ่าก็เลยถามเราคืนบ้างครับเป็นไงมาไงเนี่ยถึงมาอยู่ที่ซูเมรุเราก็ได้เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้ลิซ่าฟังครับโอ้โหเราผ่านอะไรมาเยอะมากเลยเนาะกับซูเมรุลิซ่าก็บอกว่าโอ้เติบโตขึ้นเยอะเลยนะเจ้าหนูน้อยงั้นลิซ่าเนี่ยก็ไม่รบกวนแล้วนะครับเดี๋ยวลิซ่าเนี่ยก็จะไปเดินเที่ยวอยู่ในซูเมรุแล้วก็จะไปต่อที่หมู่บ้านกันฮวาไปเยี่ยมคอนเล่ถ้าเกิดว่าเจอลิซ่าตรงไหนเนี่ยก็ทักทายกันด้วยนะและนั่นก็เป็นทั้งหมดของเนื้อเรื่องของลิซ่านะครับผม หลังจากนั้นเราก็มาหาคุณกาโฟที่ป่าเมาติยิมะครับเขาก็ได้อธิบายเกี่ยวกับเจ้า dungeon ผิดปกติตรงนี้ให้เราฟังครับว่าเขาเนี่ยจะส่งเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่มีกำลังการต่อสู้เนี่ยเข้าไปเท่านั้นครับผมซึ่งหน้าที่ของเราเนี่ยให้เราเนี่ยบันทึกสถานการณ์ผิดปกติใน dungeon เนี่ยมาฝากหน่อยครับและนั่นก็เป็นทั้งหมดของเนื้อเรื่องในตอนเริ่มต้นครับผม หลังจากนั้นเพื่อนๆก็จะเข้าสู่หน้าคำอธิบายกิจกรรมแบบนี้นะครับผมโดยในการท้าทายยามกุหลาบบานอีกครานะครับ เพื่อนๆเนี่ยจะต้องจัดทีมขึ้นมา สาม ทีมเลยทีเดียวครับ เพื่อต่อสู้ สาม รอบ ติดต่อกัน ตีตีมอนนะครับผมถ้าเกิดว่าทำเวลาดีอะไรแบบนี้ก็จะได้คะแนนเยอะเนาะ โดยการจัดทีมเนี่ยจะมีกฎเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ โดยใน สาม ทีมเนี่ยเราจะต้องใช้ตัวละครตัวเดิมครับที่เชื่อมต่อกันระหว่างทีมครับ และตัวละครที่อยู่ในตำแหน่งเชื่อมโยงตรงนี้นะครับผมก็จะได้รับเอฟเฟกต์ buff เพิ่มเติมด้วยนะครับ และในแต่ละทีมเนี่ยเราสามารถรับ buff นะครับผมในอีกสองช่องที่เหลือเนาะที่ไม่ใช่ตัวละครเนี่ยเพิ่มเติมเข้าไปได้ครับอ่าพอหลังจากคุยเรียบร้อยแล้วนะครับ dungeon ก็จะอยู่ทางด้านหลังของเพื่อนๆเลย ก็เดินเข้าไปตะลุย dungeon กันเลยครับกดคุยกับ dungeon ได้เลยครับผม ซึ่ง dungeon ในรอบนี้นะครับผมจะแบ่งออกมาเป็น ห้า ด่านด้วยกันนะครับ โดยในแต่ละด่านเนี่ยก็จะเปิดทุกๆวันครับผม ให้เราเนี่ยไปไล่ตีมอนเฉยๆเลยครับ โดยมันจะมีตัวของ monster ในแต่ละรอบให้เราดูนะครับ แล้วก็มีตัวของการคูณคะแนนตรงนี้ครับผม ถ้าใครอยากได้คะแนนสูงๆ ก็ปรับไปที่คะแนนที่เป็นความยากสูงๆเนาะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครคิดว่าตัวเองเนี่ยยังไม่เก่งพอ เขามีตัวละครทดสอบให้เราเล่นนะครับ แล้วก็ปรับเป็นแบบง่ายไปก่อนครับ ส่วนของผมเนี่ยขอปรับเป็นยากเลยนะทุกคน อ่า เราก็กดท้าทายคนเดียวไปครับ หลังจากนั้นครับเราก็มาจัดทีมกัน ทุกคนจะสังเกตว่าเขาจะมีตัวละครทดลองใช้เนี่ยสี่ตัวละครตัวนี้นะ ให้เพื่อนๆเนี่ยกดใส่ทีมกันได้เลยเต็มที่ครับ ก็เป็นการขายของนั่นเองทุกคน ให้เพื่อนๆเนี่ยลองเล่นเทพไม้ลองเล่นเอาไฮทัมกันนะเนาะ นอกจากนี้ครับเขายังมีตัวของ buff เนาะในแต่ละดันครับ อย่างเช่น buff ในดันแรกเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวละครที่อยู่ในตำแหน่งเชื่อมโยงจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และถ้าเกิดว่าอยู่นอกสนามเนี่ยในแต่ละวินาทีนะครับก็จะได้การฟื้นฟูพลังงานธาตุสองหน่วยด้วยครับนอกจาก buff แล้วนะครับเราย้อนกลับมาหน้าแรกนิดนึงครับมันจะมีกระแสพลังผิดปกติด้วยครับเวลาเจอ monster ทั้งหมดเนี่ยเขาจะมีการสุ่มทำสัญลักษณ์ให้แก่ศัตรูหนึ่งตัวครับศัตรูตัวดังกล่าวเนี่ยเขาจะมีต้านทานสูงกว่า monster ตัวอื่นๆนะซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอาชนะศัตรูตัวนี้ได้นะครับเราจะเข้าสู่สถานะพิเศษครับโดยมันจะมีคลื่นกระแทกเนี่ยออกมาทุกสองวินาทีครับหลังจากศัตรูที่มีสัญลักษณ์เนี่ยถูกกำจัดไปเรียบร้อยแล้วเขาก็จะสุ่มเปลี่ยนไปเป็นตัวถัดไปไปเรื่อยๆครับผมอ่ะเรามาจัดทีมกันดีกว่าครับอ่าจัดตัวละครเรียบร้อยนะครับก็อย่าลืมมาเซตค่าตัวของ skill ด้วยนะครับผมจัดทีมเรียบร้อยใส่ skill เรียบร้อยครับก็กดเริ่มการท้าทายได้เลยครับมาลุยกันทุกคน ทุกคนลองสังเกต buff ที่พื้นของ monster นะครับจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่จะมี buff อยู่ที่พื้นนะครับผมนั่นแหละก็คือจะเป็นตัวของ monster ที่มี buff พิเศษนะ รอบที่หนึ่งเรียบร้อยมาต่อกันรอบที่สองครับผม อ่าอย่างรอบแรกของผมนะครับทำคะแนนอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบ ครับแล้วเราก็กดออกจากการท้าทายได้เลยครับผมหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยลงดันเรียบร้อยแล้วนะครับกลับมาที่หน้ากิจกรรมอีกหนึ่งครั้งครับไปที่รายละเอียดครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเพียงแค่ทำคะแนนถึง สองพัน นะครับก็ได้รับเพชรไปแล้วด่านละ แปดสิบ Primogems โอ้โหได้ง่ายมากๆเลยนะครับเราก็กดรับได้เลยครับผมมีของรางวัลอื่นๆอีกเล็กน้อยครับถ้าเกิดว่าทำถึง แปดพัน แล้วถ้าเกิดว่าส่วนที่เกินมาตัวนี้นะเขาก็จะไม่ได้มีรางวัลอะไรพิเศษครับ dungeon ถัดๆไปเพื่อนๆก็จะต้องรออีกหนึ่งวันหนึ่งวันถัดๆไปนะครับจนครบห้าวันเนาะ ส่วน costume ของลิซ่านะครับผมจะมีอีกหนึ่งหัวข้อครับที่เลือกว่าไปรับ costume ครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยจะต้องทำการท้าทายทั้งหมดคะแนนสะสมถึง หมื่น นะครับเงื่อนไขนี้ก็ไม่ยากเกินความสามารถของเพื่อนๆแน่นอนนะครับ สองพันห้า วันก็ได้ หมื่น แน่นอน ส่วนอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับผมใจร้ายกับเรามากเลยนะครับก็คือเราเนี่ยจะต้องผ่านทั้งห้าด่านเรียบร้อยแล้วครับผมเราถึงจะรับ costume ของลิซ่าได้นั่นหมายความว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องใช้เวลาห้าวันด้วยกันนะครับหลังจากที่กิจกรรมเนี่ยเริ่มไปเพื่อนๆถึงจะได้รับตัวของ skin ของลิซ่ามาครอบครองกันนะครับผมนี่ก็จะเป็นตัวของ preview ของ skin ของลิซ่านะต้องบอกเลยว่าสวยมากๆสวยจริงๆครับผมสีตากับสีชุดของลิซ่าเข้ากันมากๆครับผมโอ้ยอยากได้แล้วว่าโอ้โหคิดว่าแบบจะให้ใจดีให้ตั้งแต่วันแรกอะ่ะต้องทำตั้งห้าวันนะครับถึงว่าจะได้เนาะกิจกรรมนี้ไม่มีอะไรมากกว่านี้เลยครับตีมอนตีมอนตีมอนแล้วก็รอรับ skin ห้าวันเท่านั้นเองครับผมนั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมยามกุหลาบบานอีกคราครับผมก่อนจากการขอขอบคุณ หนึ่งแสนหนึ่งพันสามสิบ Subscriber จากทาง YouTube ครับหากใครไม่อยากพลาดทุกการอัปเดตกิจกรรมเนาะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมสึสึก็ขอตัวไปอ่านหนังสือกับลิซ่าต่อแล้วนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.